สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบหน้าค่าตากับพี่ดาด้านะคะ พนักงานขายรถโตโยต้ากรุงไทยสาขาตลิ่งชันนะคะ ก็คงจะได้เห็นคลิปกันพอหอมปากหอมคอแล้วนะคะ
สัมผัสที่สุดแห่งความเร้าใจ
วันนี้นะคะพี่ดาด้าพาทุกคนนะคะ มารู้จักกับ Toyota Fortuner
ปลดปล่อย จิตวิญญาณแห่ง
GR Sport
จี อาร์ในตัวคุณ
ใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เพิ่งเปิดตัวกันไปอย่างเป็นทางการเลยนะคะ คุณลูกค้าคะสำหรับวันนี้นะคะพี่ดาด้า ก็มีข้อมูลสเปครถ
New Fortuner G R.
ดีๆนะคะที่จะนำมาให้คุณลูกค้าได้รู้จักมากขึ้นค่ะ
Raise your pride, ambition.
เดี๋ยวเราไปพบกันเลยค่ะ บ๊ายบาย
สัมผัสที่สุดแห่งความเร้าใจ
ณตอนนี้ทุกท่านคงจะได้รู้จัก Toyota
ปลดปล่อยจิตวิญญาณแห่งจีอาร์
Fortuner สองจุดแปดจีอาร์
ในตัวคุณ
Sport โฟร์ Wheel สองพันยี่สิบเอ็ด กันพอหอมปากหอมคอแล้ว ใช่ไหมคะ
New Fortuner
กับรูปลักษณ์ภายนอกที่โดดเด่นโฉบเฉี่ยวและเร้าใจ Toyota Fortuner สองจุดแปด จี อาร์ Sport โฟร์ Wheel Drive ปี สองพันยี่สิบเอ็ด
สัมผัสที่สุดแห่งความเร้าใจ
ราคาหนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถอเนกประสงค์ เอส ยู วี เครื่องยนต์สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า
ปลดปล่อยจิตวิญญาณแห่งจี
ซีซีสองร้อยสี่แรงม้า
อาร์ในตัวคุณ
สี่ สูบแถวเรียง ดี โอ เอส สี่สิบหก วาล์ว วี เอ็น Turbo Intercooler
New Fortuner G R.
ขับเคลื่อนสี่ล้อ
Raise your pride, ambition.
ระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ พร้อม Sequential Shift และ Paddle Shift เชื้อเพลิงที่ใช้เป็นดีเซลไบโอดีเซล บี ยี่สิบ ระบบหัวจ่ายน้ำมันเป็น Direct Injection Common Rail
สัมผัสที่สุดแห่งความเร้าใจ
วัสดุหุ้มเบาะเป็นเบาะหนังแท้สวีแบบเจาะรู และหนังสังเคราะห์เดินด้ายสีแดงพร้อมสัญลักษณ์
ปลดปล่อยจิตวิญญาณแห่งจี อาร์ในตัวคุณ
จี อาร์ เบาะปรับไฟฟ้ามีคู่หน้าปรับได้ แปดทิศทาง
New Fortuner G R.
เครื่องเสียง
Raise your pride,
วิทยุพรีเมียม Audio Power Amp และลำโพง
ambition.
จี บี แอล เก้าจุดหนึ่งหนึ่ง ลำโพงรวมซับวูฟเฟอร์ เอ็ม พี สาม จอภาพทัชสกรีน เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto ยู
สัมผัสที่สุดแห่งความเร้าใจ
เอส บี Bluetooth และเชื่อมต่อ ระบบโทรศัพท์
ปลดปล่อยจิตวิญญาณแห่งจี
อุปกรณ์อื่นๆ
อาร์ ในตัวคุณ
อย่างเช่นระบบ T-Connect ระบบเบรก เอ บี เอส มีพร้อมระบบ
New Fortuner G R.
กระจายแรงเบรก
Raise your pride,
อีบี ดี และระบบเสริมแรงเบรก
ambition.
บี เอ Airbag คู่หน้า และด้านข้าง พร้อมบริเวณเข่าด้านคนขับ ม่านนิรภัยกระจกไฟฟ้า
สัมผัสที่สุดแห่งความเร้าใจ
พร้อมระบบ Jam Protection ทั้ง สี่ บาน
ปลดปล่อยจิตวิญญาณแห่งจี
สำหรับวันนี้นะคะดิฉันก็คิดว่าทุกๆท่านคงจะได้รับความรู้จาก
อาร์ในตัวคุณ
Fortuner
New Fortuner G R.
จี อาร์ Sport สองพันแปด
Raise your pride, ambition.
โฟร์ Wheel Drive สองพันยี่สิบเอ็ด กันอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ
สัมผัสที่สุดแห่งความเร้าใจ